กลุ่มชาติพันธุ์จัดงานแถลงข่าว เชิญชวนคนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพ ในงานถวายพระพรเนื่องในวันฉัตรมงคล ย้ำความหลากหลายทางวัฒนธรรมของชนเผ่า จะทำให้สังคมไทยมีความงดงาม เวลา 10 นาฬิกาของวันอังคารที่ 30 เมษายน 2556 เครือข่ายชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทย ได้จัดงานแถลงข่าวเกี่ยวกับโครงการ รวมพลังกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง น้อมใจถวายพระพรพ่อหลวงของแผ่นดิน ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ที่สวนอัมพรค่ะ ในการแถลงข่าววันนี้จัดขึ้นที่ชั้น 3 เซ็นทรัลเวิลด์มี 19 สำนักข่าวที่เข้าร่วมงานในวันนี้คุณชุติมามอเลกูหรือพี่หมีจูเองได้เล่าถึงความเป็นมาของการจัดงาน และอาจารย์วุฒิบุญเลิศได้พูดถึงเรื่องกิจกรรมต่างๆที่จะมีขึ้นภายในงานค่ะ
ไม่รู้ ว่าชีวิตของเราร่มฉัตรนี้จะร่มเย็นจะยั่งยืนบุญของเราหนักหนาที่ได้เกิดมาในแผ่นดินนี้ เป็นบุญของเราหนักหนาที่อายุของเราได้อยู่และยั่งยืนมาในขณะที่ได้เห็นพระบารมีของในหลวง
มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ความคิดดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนออกมาแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็อยากจะให้แสดงออกโดยการกระทำไม่ใช่คำพูดอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครรักพระเจ้าอยู่หัวก็ขอให้เดินออกมาข้างหน้านะคะแล้วเราก็มาถวายพระพรร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานร่วมกันค่ะ
การแถลงข่าวในวันนี้มีกลุ่มชาติพันธุ์ 9 ชนเผ่าที่เข้าร่วมงาน แต่ละชนเผ่าก็มีการนำการแสดงการละเล่นประจำชนเผ่ามาให้ผู้สื่อข่าวได้ถ่ายภาพกันนะคะ เช่นชนเผ่าม้งก็มีการนำแคนของม้งมาเป่าเพื่อถวายพระพร ชนเผ่ากะเหรี่ยงก็มีการนำรำตรงมาให้คนที่ไปร่วมงานแถลงข่าวได้ชมกันด้วยค่ะ ในวันเดียวกันนี้เองนะคะ ตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่ากะเหรี่ยง ก็ได้ไปลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยค่ะ การรวมพลังของกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง จะเป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และสะท้อนถึงประเพณีอันดีงามของชนเผ่าพื้นเมืองต่างๆ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะอีกทั้งยังจะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีของชนเผ่าต่างๆ ในฐานะพระสงฆ์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ สามารถเข้าร่วมได้ที่สวนอัมพรค่ะ